ขึ้นไปไหว้กันครับ ผ้าห่มองค์เจดีย์ครับ ทาง ขึ้นมาบนยอดแล้วครับ พระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากร เป็นสีทองเลยครับ อีกมุมหนึ่งครับ มุมที่สี่ครับ ผมอยู่บนเจดีย์ห้าร้อยยอดครับ นี่คือทางเข้าออก พระแม่กวนอิม หลวงพ่อสำเร็จครับ องค์สีทองครับ ต้นพยอมครับ ต้นใหญ่ครับ พระสัจจะเจดีย์สร้างเสร็จภายในหนึ่งวัน ผู้ใดปรารถนาความสำเร็จให้ตั้งสัจจะและอธิษฐานจิตจะได้ในสิ่งนั้น สารามหาทาน วัตถุมงคล หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับ ข้างล่างเป็นพี่ไข่ ขอเชิญร่วมทำบุญครับ สร้างพระอุโบสถครับ กำลังก่อสร้างอยู่ ภายในพระอุโบสถครับ พระประธานครับ องค์สีทองครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ฝาผนังครับ เป็นพระพุทธรูป ทรงนูนครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากครับ ปางสมาธิ ด้านข้างฝาผนังครับ โครงเหล็กครับทำให้รูปพระก่อน แล้วก็ผสมปูนโบกเข้าไปเป็นพระ ผมยืนอยู่ตรงพระอุโบสถครับ และมองไปที่เจดีย์ ทางขึ้นไปไหว้พระนอนครับ พระนอนครับ หินชิ้นเดียวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระนอนองค์นี้ครับ ยาว สองร้อยเก้า เมตร นู่นเลยครับ สมเด็จนางพญา คุณพ่อจรูญคุณแม่บุญมี คงชุ่ม ผู้ถวายที่ดินสร้างวัดป่าสว่างบุญครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ พญานาค
น้ำมันเต็มตะเกียง ข้างเรือจะมีตะเกียงอยู่ที่เขียนว่าบางทรายค่ะ
มหาเทพแห่งโชคลาภ